สวัสดีค่ะทุกคนคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีคนไทยที่อยู่กันทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยที่อยู่ในต่างแดน คนไทยที่อยู่ในเมืองไทยนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณน้าคุณอานะคะ แล้วก็หลานๆนักเรียนนะคะที่กำลังรับฟังคลิปอยู่ในตอนนี้นะคะ วันนี้นะคะยุก็มีเรื่องราวมีข้อคิดดีๆนะคะ มีหัวข้อดีๆที่จะมาพูดคุยกันนะคะกับทุกคนนะคะ แล้วก็เผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังได้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะยุก็มีหัวข้อที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือ เพราะความกลัวแท้ๆชีวิตจึงแย่ลงทุกทีค่ะ เคยเคยได้ยินหัวข้อนี้ไหมคะ เพราะความกลัวแท้ๆชีวิตจึงแย่ลงทุกทีค่ะ เออ กลัวอะไรเนาะ กลัวอะไรนะคะ การวาดภาพที่น่ากลัวบนเส้นทางเดินของชีวิตนะคะ ทั้งที่มันยังไม่เกิดขึ้นจริงนั้นเนี่ย นอกจากจะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรแล้วเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเลวร้ายกันไปใหญ่อีกด้วยค่ะ ความกลัวนะคะ คือการตระหนักถึงผลของการกระทำที่เรายังไม่เห็นผลนั่นเองค่ะ เป็นการคิดเดาเอาเองนะคะ ตามจินตนาการของแต่ละคนนะคะ ผู้ซึ่งไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงของชีวิตค่ะ ถ้าเพียงแต่เราเนี่ยยุติการคิดเองในทางแย่ๆนะคะ ความกลัวก็จะหายไปทันทีค่ะ เหมือนกับตอนที่ดิฉันเนี่ยนะคะ เป็นเด็กๆนะคะ มีอยู่เรื่องหนึ่งที่กลัว กลัวมากเลยก็คือการไปหาหมอฟันนะคะ แต่การจะแปรงฟันให้ขาวสะอาดสม่ำเสมอเนี่ยนะคะ ก็เป็นเรื่องยากๆค่ะสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ซนมาก <laughs> ที่จะชอบกินขนมกินลูกอมกินของหวานเป็นชีวิตจิตใจเลยนะคะ ไม่นานจากนั้นนะคะ ฟันของตนเองเนี่ยก็มีปัญหาจนได้ค่ะ <laughs> แม่จึงพาไปหาหมอฟันที่อนามัยเนาะ แล้วก็ไปเอ่อเหมือนขูดหินปูนหรือว่าไปถอนฟันอะไรแบบนี้ โอ้โห ก็จะกลัว กลัวมาก กลัวว่าเออหมอฟันเนี่ยจะใจร้ายนะคะ กลัวว่าหมอฟันจะถอนฟันออกไปหมดปากเลย เลือดจะออกเยอะไหมอะไรไหม กลัวทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าเอ่ออะไรก็ตามที่อยู่ที่ยังไม่เห็นเนี่ย คือกลัวไปเอง คิดไปเองโดยธรรมชาติเลยนะ แล้วก็เอ่อมันจึงทำให้เราเนี่ยกลัวหมอฟันไปโดยปริยาย ก็คือเข็ด เข็ดที่จะไปหาหมอฟันอีก เพราะว่าเจ็บนะคะ เจ็บในการที่จะมาให้หมอฟันขูดหินปูนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย โอ้ไม่เอาเลยนะ จากนั้นนะคะ แค่ปีเดียวนะคะ ฟันน้ำนมเจ้ากรรมเนี่ยก็ดันโยกคอนอีกแล้วค่ะ แม้จะไม่ปวดหรือว่าเอ่อเหมือนคราวก่อนเนาะ แต่ก็รู้สึกรำคาญอยู่ดีนะคะ แต่ด้วยความที่กลัวหมอฟันเนี่ยจากคราวที่แล้วนี่แหละ ไอ้คราวนี้จึงไม่กล้าบอกใครอีกเลย <laughs> จึงไม่กล้าบอกใครอีกเลย สุดท้ายก็เมื่อทนไม่ไหวนะคะ จึงได้ไปปรึกษาเอ่อเพื่อนนะคะ ปรึกษาพี่พี่ลูกพี่ลูกน้องนะคะ ซึ่งได้วิธีการถอนฟันมาหลายอย่างนะคะ แล้วก็ที่เราเลือกเนี่ยก็คือวิธีการวิธีการที่ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือ น่าจะเจ็บตัวน้อยที่สุดก็คือ ก็ให้มันเอ่อเขาเรียกอะไรเอาเชือกมาเอาเชือกไนล่อนมาผูกที่โคนฟันที่ซี่ที่เราจะถอนนะนะจากนั้นก็กระตุกแรงๆนะคะฟันก็จะหลุดติดเหงือกออกมาเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ บอกตามตรงนะคะว่าวิธีการนี้นะคะกลัวยิ่งกว่านะคะตอนที่ไปหาหมอฟันครั้งแรกเสียอีกนะคะเพราะไม่เคยทำและก็ไม่เคยเห็นใครทำกับตานะคะแล้วยังเคยได้พูดกับผู้ใหญ่กันว่าเราเคยได้ยินผู้ใหญ่เนี่ยพูดกันว่าอาจจะถึงขั้นพิการเลยทีเดียวนะคะสมองอาจเสื่อมเพราะไปโดนโคนประสาทเขาเรียกอะไรนะเส้นโคนประสาทเข้าพอดีนะคะแต่ด้วยความที่เป็นเด็กซนไง ก็ไม่อยากที่จะทนทรมานเจ็บปวดหลายวันเนาะก็เลยตัดสินใจนะคะลงมือทำในเย็นวันนั้นเลยค่ะในห้องน้ำเลยนะคะ วินาทีก่อนที่จะกระตุกเชือกนี้นะคะใจแทบจะเต้นออกมาเลยทีเดียว <laughs> แต่ก็กั้นหายใจดึงเชือกทันทีนะคะเมื่อเห็นฟันมันหลุดออกมาเนี่ยติดอยู่ที่ปลายเชือกนี้นะคะโอ้ยเพิ่งตั้งสติได้นะคะก็ไม่รู้สึกเจ็บอะไรมากเลยนะเพียงแต่เสียวแป๊บๆที่โคนฟันนะไม่ถึง ห้าถึงสิบ นาทีก็หายนะคะแม้เลือดจะออกอยู่บ้างแต่ก็ห้ามจนหยุดได้ค่ะ จะว่าไปแล้วเนี่ยนะคะความกลัวของคนเรานั้นเนี่ยนะคะก็แตกต่างกันออกไปเนาะจริงไหมบางบางก็กลัวการพูดต่อหน้าผู้คนจำนวนมากนะคะบางก็กลัวการเปลี่ยนแปลงอย่างในการใช้ชีวิตการเปลี่ยนแปลงงานใหม่ย้ายบ้านใหม่นะคะกลัวการไปในที่ที่ไม่คุ้นเคยนะคะกลัวความมืด กลัวการที่ต้องอยู่คนเดียวกลัวสัตว์บางชนิดที่ฝังใจมาตั้งแต่เด็กนะคะกลัวการเข้าสังคมกลัวความจริงนะคะอย่างเช่นในประสบการณ์ชีวิตนี่นะคะความกลัวที่สุดเลยนะก็คือกลัวกิ้งกือค่ะแล้วทุกวันนี้ก็ยังกลัวเหมือนเดิมนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะตอนที่เรียนอยู่ที่ราชภัฏเพชรบูรณ์เนาะก็จะมีร้านอาหารโรงอาหารของสถาบันนะคะก็ไปนั่งกันที่โรงอาหารสั่งข้าวหมูแดงมากินแล้วก็ที่โต๊ะเนี่ยก็จะมีหนังสือพิมพ์นะหนังสือพิมพ์ให้เราอ่านให้นักศึกษาอ่านเนาะให้เราก็กินข้าวไปเออเปิดหนังสือพิมพ์อ่านไปแล้วเปิดเจอไอ้ตัวไอ้รูปภาพกิ้งกือคือชัดแล้วก็ใหญ่มากเลยค่ะพาดหัวแบบใหญ่มากโยนหนังสือพิมพ์ทิ้งค่ะโยนเขวี้ยงไปเลยค่ะเพื่อนก็ตกใจมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยกลัวกิ้งกือคือกลัวจนขนหัวลุกอะกลัวแบบกลัวมากแล้วก็สิ่งที่กลัวที่สุดเลยก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็คือการพูดต่อหน้าคนอื่นพูดต่อหน้าคนเยอะๆนะคะแต่ด้วยความที่เราเนี่ยมีครูบาอาจารย์ดีเนาะด้วยความที่เราเนี่ยอยากจะฝึกให้พูดเก่งๆนะคะก็เลยฟังวิทยุฟังเรดิโอฟังดีเจคนนั้นคนนี้จนคิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะเป็นดีเจได้ <laughs> ก็เลยไปขอให้ช่วงพักกลางวันก็ไปเขาเรียกอะไรเขาก็จะมีช่วงที่ให้เราพักเบรกกินข้าวใช่ไหมตอนเที่ยงอ่ะเขาก็จะให้มีนักเรียนเนี่ยไปจัดรายการวิทยุกันที่โรงเรียนเราก็ลองทำมั่งเนาะลองทำไปทำไปอ้าวจากพูด ให้คนฟังแค่สิบคน ยี่สิบคน สามสิบคนภายในห้องเรียนก็ปรับมาใหม่ ก็ออกไปพูดที่หน้าเวที ถ้าเขามีกิจกรรมที่โรงเรียนที่เขาจัดนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรณรงค์อะไรก็แล้วแต่ เราก็จะพยายามเอาตัวเข้าไปตรงนั้นเพื่อให้เพื่อให้ตัวเองเนี่ยหายกลัว จากที่เคยพูดต่อหน้าคนอื่น สิบคน ยี่สิบคน ก็กลายเป็นพูดต่อหน้าคนอื่นได้เป็นร้อยคน เพิ่มมาเป็นห้าร้อยคน เพิ่มมาเป็น หนึ่งพัน คนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนั่งจัดรายการวิทยุได้ คนฟังอีกมากกว่าพันคน นี่ก็คือสิ่งที่ที่ที่เรากลัว แต่เราก็พยายามที่จะฝึกไม่ให้มันกลัวนะคะ ฝึกเพื่อให้เราเนี่ยมีการพัฒนานะคะ แล้วก็เนี่ยไอ้ความกลัวหลายๆอย่างเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยติดตัว ถ้าเกิดเราไม่แก้ เราไม่แก้ไข หรือเราไม่พยายามเนี่ยนะคะ มันก็จะติดเราไปตลอดชีวิตเลย มันจะคิด มันจะเห็นอะไร เราจะกลัวอะไรที่มันเกิดอะไรซ้ำๆ อะไรที่เราไม่กล้าเนี่ย เราก็จะขาดความมั่นใจ ทำให้เราเนี่ยหยุดพัฒนาตัวเองนะคะ บางทีเนี่ยความเจ็บปวดในชีวิตที่แท้จริงแล้วเนี่ยนะคะ อาจไม่ใช่เรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตเราก็ได้เนาะ ใช่ไหม หากแต่ว่ามันอาจจะอยู่ตรงที่ความคิดของเรานี่แหละค่ะ ที่เราจะสร้างขึ้นมาเองนะคะ จินตนาการขึ้นมาเองค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยนะคะ กล้าที่จะเผชิญหน้ากับมันตรงๆเนี่ยนะคะ กลับพบว่ามันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิดเลยนะ จริงๆนะคะ ลองไม่เชื่อลองทำดูนะคะ การวาดภาพที่น่ากลัวบนเส้นทางเดินของชีวิต ทั้งที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นเองเนี่ยนะคะ นอกจากจะทำให้เราเนี่ยเกิด นอกจาก นอกจากจะมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ได้ประโยชน์ตรงนั้นแล้วเนี่ย มันยิ่งจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกเลวร้ายกันไปใหญ่นะคะ หยุดทำร้ายตัวเองเสียทีนะคะ หยุดทำร้าย หยุด หยุดดูถูกตัวเองนะคะ หยุดด้อยค่าตัวเอง การเดินไปข้างหน้านะคะ ด้วยความกล้าและก็กล้าที่จะเผชิญกับทุกปัญหาที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยนะคะ และก็พยายามยอมรับกับทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตกันจะดีกว่าไหม ยูหวังว่าคลิปนี้นะคะจะทำให้เพื่อนๆหลายคนนะคะ แล้วก็น้องๆหลายคนเนี่ยเลิกกลัวนะคะ แล้วก็ใช้คำว่ากล้ามาแทนความกลัวให้ได้ภายในเร็ววันนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะคะ ความกลัวเนี่ยทุกคนมีอยู่แล้วนะคะ แต่เราจะข้ามผ่านความกลัวได้อย่างไร ถ้าตัวเราไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับมันนะคะ อะไรที่เราไม่ถนัดเราต้องยิ่งฝึกฝนนะคะ อะไรที่เราคิดว่าเราไม่เก่งเราต้องยิ่งอ่าน อะไรที่เราคิดว่าเออทำดีทำดีแล้วมีความสุขแล้วให้เราทำต่อไปค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะได้รับกำลังใจจากการฟังคลิปนี้ทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขได้แง่คิดดีๆนะคะ คือ คือคนเจ้าของคลิปเองเนี่ยก็คือไม่ได้เก่งแล้วก็ไม่ได้เลิศเลอ perfect อะไรนะคะ ก็ยังมีข้อบกพร่องอยู่บ้างนะคะ คือทุกคนเราเนี่ยไม่สมบูรณ์แบบ แต่ว่าทุกคนเนี่ยย่อมที่จะทำอะไรก็ได้ที่ ที่มันทำให้เรารู้สึกมั่นใจ ให้เรารู้สึกว่าเออชีวิตนี้เนี่ยเกิดมาเนี่ยก็ยังมีสิ่งดีๆติดตัวนะคะ เอาความกลัวออกจากชีวิตนะคะ แล้วก็เริ่มต้นความกล้า กล้าที่จะก้าวนะคะ กล้าที่จะเดินนะคะ เพื่อความสำเร็จในชีวิตค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งนะคะ ใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันก็มาเป็นเพื่อนกันได้นะคะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนนั้นปลอดภัยจากโควิดนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะ ก็ฉีดวัคซีนได้แล้วนะคะ ฉีดวัคซีนกันให้ครบกี่โดสก็ต้องรับกันไปนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากการเดินทางนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะยูก็ต้องขอล่ำลาไปก่อน วันนี้สวัสดีค่ะ